เขาบอกมี perk ด้วยนะ ผม เบ๊ะหืมเป็นไง
Tracks. Knocked out their engine.
ยิงปืนสั้นนะไม่มีปืนสั้นเราลองปูพรมฮะ เฮ้ยโคตรเท่เมื่อกี้ แล้วจุดบางมันอยู่ไหนเนี่ย เบ๊ะโอ้โห ใหม่นั่นเอง โอ้โหแม่เจ้า และยิงไป ต้องหาจุดไอ้นี่ด้วยนะ ที่ยิงแล้วมันเจ็บอะ แตกนะครับ เพื่อน แข่งปกนี่ไงเข้าหน้าไปทีนึง โอ้โหเพื่อนเอาไปหมดเลยอะเพื่อนลาดอย่างเดียวเลย เท่เลยอะอุ้ย ยิงเข้าใส่หน้าอุ้ยบล็อกว่ะ เราปล่อยสโมคครับเราปล่อยสโมคเราไม่สู้เราไม่สู้ ผมบอกแล้วว่าผมไม่สู้ไงแล้วเก็บไปหนึ่งคิว
I'm proud of Our colors paint the map.
จุดนี้แหละแตกนะครับอุ้ยไม่แตกว่ะโดน engine มี Citadel ใช่ไหมสรุปแล้วเฮ้ยไม่นะ ตรงนั้นแหละอือหือไม่เข้าจุดนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มี มีให้กด critical เพิ่มด้วยอ่ะผมไม่รู้มันกดอะไรบนหน้าจออ่ะอุ้ย ชิปหายแล้ว อ๋อมันมีให้กดมันมีให้กดไอ้นี่เพิ่มฮะ กด skill เพิ่ม ยิงเข้าหน้าไป
Another one down.
สวยนะสวย นี่ผมนึกว่าผมเล่นเกม modern อยู่เนี่ย ขอเน้นๆแหม Armor not hit ยิงไม่เข้านะฮะ ยิงเข้าท้ายท้องไม่แตก เข้าหน้าไปดิ Critical ไปดิ นี่ไงเก็บสองไป เป็นรถถังแบบมี skill อ่ะโคตรเท่ เพื่อนแล้วเขามายึดยึดตอนไหนก็ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยเหรอฮะ ยึดตรงไหนไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เฮ้ยมี skill ด้วย นี่เขาอุ้ย โอ้โหแล้วเอาของฉันไปเฉย แล้วเครื่องยนต์ผมติดไฟแล้วตอนนี้ โอ้น็อต ใจเย็นๆนะครับพวกคุณพวกคุณไปหันตูดให้เขายิงทำไมเกือบเกือบขิด คน เฮ้ย ไม่เข้าว่ะ ผมซ่อมได้ปะเฮ้ย ผมก็ซ่อมได้นี่หว่า โอ้ย เหมือนผมเห็น มีเอบรามอะที่พิกบอกอะอยากเล่นจังเลย นี่ไง และให้ห่ามึงลาดไปหมดเลยอะคือทำไมผมเห็นสีแดงมันยึดเยอะจังวะ อ๋อ มันยึด บี ไปแล้ว เน้นยิงเหรอ หุย สนุกไปดี โคตรแรง ยิงเมื่อกี้โดนเจ็ด เจ็ดร้อยอ่ะ มามามีพี่ใหญ่มา รับแขกหน่อย ตรงนี้แหละ ไม่เข้าอ่ะ แท็กเฉยๆว่ะ ตรงที่ใส่กระสุนนะ เพื่อนเอาไปแลก เพื่อนเอาไปแลกหมดเลย โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษ โอ้ กูตาย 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 ตาย กูแตก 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 ยิงอ้วเหรอฮะ ยิงไปดิ engine และ engine อีก และ engine อีก และ engine อีก ยิงรัวๆได้นะครับ ถ้าติด ถ้าติด skill เมื่อกี้ ยิงไปดิหูยทีเดียวแตกครับนอน critical damage เข้าจุดสำคัญนะนะรถถังอันตรายใช่ไหม ปืนอยู่นิ่ง ๆ ไปเลย ลืมกดเติม ลืมซ่อมแซมนะฮะ ยิงเช็ดไปดิหูย ข้างหน้าของหนัก อยู่ไม่ได้แล้ว อุ้ย เรียบ นิ่ง ๆ ลูก นิ่ง ๆ สวยๆสวยๆขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โหพันหนึ่ง เจ็ดเคยังแรง ยังไม่รู้ว่าถึงคราวตาย
To a critical blow.
โอ้โหเพื่อนบัง เพื่อนบัง เอาเพื่อนบังไว้ฮะ เวลาเราบวกใครเราอย่าไปห้าวฮะ เอาเพื่อนบังไว้ นี่นี่เขาหันหลังอย่างนี้ไม่เข้าครับเพื่อนๆ bye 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 เก็บสองฮะ นึกว่า Battlefield วิ
Crew took a blow.
ยิงไปดิ อ้าวอ้าวหันหลังให้ข้า หันหลังให้ข้าเหรอหันหลังให้ข้าเหรอ Wind Walk สิบสี่วิหันไปดิ wind walk สิบสี่วิ ฉันไม่แตกหรอก ฉันเลือดเยอะอุ้ยรีเช็ด
They wounded us badly.
โอ้โหอ้าวชิบหายแล้ว ปืนพัง หันหลังมาทำไมแล้วมันยิงไม่เข้าอ่ะ
You must be the first to capture the base after the airstrike.
โอ้โห โดนไปดิไอ้น้องที่จะเล่นกับพี่มันเร็วไปสอง
We're dominating here.
ไปเสร็จฉันไปต่อฮะติดน็อตไปเลยโอ้ น เจอศัตรูครับ แล้วยิงใส่ไปดิ engine ครับเมื่อกี้เข้า engine เราไม่ยอมอันนี้คนนะเนี่ย คนหรือเปล่า ไม่รู้เข้า engine อีกแล้ว ไม่น่าใช่คนคนปะวะ คนมันก็ต้องยิงเราบ้างแหละ ยิงไม่เข้าเลยฮะ ทำยังไงถึงจะเจอคนหืม ยิงตรงไหนก็เข้านะฮะเวลาติดเอฟเฟกต์นี้นี่ไง
I didn't come back for nothing.
เอาจริงถามจริง มามึงกับกูจะทางเดียวกันมา มึงกับกูทางเดียวกันมา เออเอาดีเอาดีเอาดี เอามาดิบล็อกอีก หนาจัดโอ้โหแม่งหนาจัด
Defeated. Strategic location under control.
หวัดดีครับพี่รุ่นโอ้โหไปเด้ ที่เดิมเลยแล้วกันนะ ขอที่เดิมแล้วกันนะอาร์โมอาร์โมไปไงล่ะดอกอาร์โม เกือบคิด ที่เดิมแล้วกันนะเฮ้ยเรื่องดี ที่เดิมไม่โดนว่ะ โหลดเร็วๆหน่อยแล้วฉันจะขีดแทนมันแล้วเรียบร้อยฮะ เกมมันเล่นกับเพื่อน เกมมันมี support attacker นะฮะ แล้วก็ defender นะฮะ การไปคนเดียวหมายถึง อ้าว ยังไม่ scope ยังไม่หลุด แล้วขอคำสั่งยิง leave the area หมายความว่าไงเอ้ย ระเบิดจะลง เออเฮือแม่งเอ้ยบรรจุกระสุนเรียบร้อยนะฮะกำลังเข้าไปชาร์จด้วย หาจุด เอ้า โถลงเนินพอดี ขอโทษครับ แล้วกระสุนฉันไม่ชาร์จ แข็งมากอ่ะ ฉันจัดให้เพื่อน love เอาด้วยดิ โอ้เพื่อนบังอ่ะ เออ ได้สักคันหนึ่งก็ยังดี เช็ค อุ้ย ไม่อยู่แล้วจ้าอายุไม่อยู่แล้วจ้า ปิดจ็อบให้ ไม่มี ไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้น นั่นเราเจอศัตรูแล้วข้างหน้า หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง มาดิ มาดิ มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน อู้เยอะ เยอะ เยอะ รอฉันด้วยเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว เอาดิ เอาดิ
Base B is under attack.
หยับไม่ได้แล้วดิ จะเอาตรงนี้เลยปะล่ะ เอาเอาดิ ระเบิดมีเว้ย เอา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 อะไรวะน่ะ อหย่างวะเมื่อกี้ รถถังกระเด้ง รถถังยาง